เก่งหรอก แต่กูต้องการให้มึงแค่รอดพ้นจากโรงเรียนพอ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่กูเห็นมึงในช่วงเวลาเที่ยงคืน มึงจะเล่นเกมตั้งแต่6 โมงถึง เที่ยงคืนนะอะไว้มึงสุดเที่ยงคืนแมวตีหนึ่งละ เด็ก10 ขวบ
ผมไป
เที่ยงคืนยังไม่นอนไปเรียนเลย
ผมไปดินะ
ขับเวฟ100ไปโรงเรียน
ฮะ
เด็ก10 ขวบขับเวฟ100ไปโรงเรียน โดดเรียนด้วยเคยโดดเรียนด้วยช่วงเช้าเข้าไม่ทัน ไปสาย
สายกลับมาเล่นเกมแม่งเลยเหรอ
ไม่ใช่เพราะเล่นเกมดึกนี่แหละสัตว์ตื่นสาย โอเคนะครั้งสุดท้ายนะแจ็ค
ครับ
ใช่ไหม
มีอาจารย์พิงตีนะมีอาจารย์พิงตีนะ
ชื่อแจ็ค
อายุเท่าไหร่
10 ขวบ
ฮะ
มึงหา
ไม่ต้องหากูหาไปแล้ว
มึงหากูรอบนึง
กูหาไปแล้ว
กูว่ากูเด็กที่สุดในแก๊งนะมึงหากูรอบนึง
ป.4 ป.5 ประมาณนี้
นั่นแหละไม่เป็นไรแจ็ค
รอบเป๊ะเลยรอบเป๊ะเลย
มึงเล่นเกมได้มึงเรียนได้มึงทำการบ้านได้มึงไม่ต้องเก่งหรอกแค่มึงเอาตัวรอดได้แต่พี่แนะนำว่าอย่าติดนิสัยไม่อดหลับอดนอนแค่นั้นเองมันจะส่งผลต่อตอนมึงเป็นวัยรุ่น
ใช่
ไปบิงโกพี่ติไปบิงโกกันดีกว่า
ไป
ส่งผลตะบิงโกเนาะ
จะครึ่งแล้ว
ไปเร็วเร็วทะเลทรายก็ได้ทะเลทรายก็ได้เอ้ยค่ายทหาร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 
ปรึกษากูได้829
ค่ายทหารค่ายทหารไป มันอยู่ในกลุ่มบิงโกนี่แหละมึงรอดู
มันผีมาแทงนะ ผีม่วงจำไว้ให้ดี
เร็วขึ้นมาใครมากูวะขึ้นมาดิใครมา
คุณเจสกับคุณเชอรีฟไปไหนครับชาลีฟ คุณเจสกับคุณชาลีฟไปไหนครับผม
เจส
คุณเจสกับคุณชาลีฟ พี่ลองเข้าดิเข้าได้ปะคุยได้ปะ
ครับ
เจ
สชาลีฟด่วนด่วนด่วนคุณเจสกับคุณชาลีฟด่วน
เร็ว
ไอเจสให้ตีได้อีกชุดหนึ่งว่ะ
ไปเล่นบิงโกครับไปเล่นบิงโกครับไปเล่นบิงโกครับไปเล่นบิงโกฮะ
เช้าได้มึงอยู่ยาวปะล่ะ
ได้ฮะ
ไปเร็วพี่ติมันจะหมดเวลาแล้วพี่มันปิดวง
บิงโกบิงโกบิงโก
บิงโกบิงโก
ถ้าวงมันเปิดไม่ทันนะครับถ้าวงเปิดไม่ทันนะ
เร็ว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 
ไว้หน่อย
ไอ้นอนไอ้แจ็ค
ฮะ
ยัง
วะเราจะ